ก็เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอในเกม Roblox เช่นเคยนะผมกับ map ที่มีชื่อว่า Gubby Tower Defense นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือจะเป็นเจ้าแมวขาวเมีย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 วนะครับ ผมไม่รู้นะว่ามันชื่อ Gubby หรือเปล่า ผมเคยเห็นมันแบบ ผ่านๆตามมาบ้างโอเค ก็คร่าวๆแบบผมก็ยังไม่รู้อะไรมากนะ ผมเพิ่งเข้าโหมดฝึกสอนไปหนึ่งตาถ้วนนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองเล่นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยว ดูซิตรงนี้อะไร อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบหน้าโหมดเกมนะ เลือกว่าเราเล่นกี่คนนะครับ โอเค คือผมก็น่าจะต้องมาตรงนี้แล้วรอเข้าตรงนี้หรือเปล่า ผมเข้าเลยแล้วกัน หนึ่งคนถ้วนนะครับ ผมกำลังจะออกเรือ มันออกได้จริงมั้วะ ผมมีตัวละครแค่ตัวเดียวด้วย เอา เอ่อ เอาเป็นง่ายมากก่อนแล้วกันนะครับ เป็นง่ายมาก เพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ผมไม่รู้นะเสียงเกมมันจะดังหรือเปล่า แล้วมันเริ่มจากฝั่งไหนล่ะ น่าจะเริ่มจากตรงนี้แหละ ลงไปเลย เหลือตังค์เท่าไหร่ เหลือตังค์สองร้อย ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวลดก่อน เผื่อเกมดัง เสียงลมก็น่าจะดังด้วยนะเนี่ย นี่ลงตรงนี้ ลงไม่ได้ไม่มีตังค์ ขาดตังค์สิบเอ็ดบาท โอ้ my god อันนี้น่าจะเป็นฐานของผมนะ เป็นบ้านที่ต้อง ป้องกันไม่ให้จั่ว จั่ว ทุย เจ้าพวกนั้นเข้ามานะ วางไม่ได้ วางได้แล้ว ข้ามขึ้นอัตโนมัตินี่ เปิดเลย โอเค ดูมันโยกดิ โคตรน่ารักอะ ดูดิ ดูดูดูหน้าตาเหมือนกันเลย หน้าตาเหมือนกันเลย อุ้ยตัวนี้มีชุดด้วย มีชุดด้วยว่ะ เวลาตีมันมีเสียงด้วยนะ เสียงแม่งแม่งโคตรน่ารักอะ เออ เสียงโคตรน่ารัก เดี๋ยวผมอัปเกรดนะครับ มันมีอัปเกรดด้วยตรงนี้ อัพไปเลย อัพทั้งสองตัวเลย นี่ ก็จะตีเร็วขึ้นนะ แต่ไอตัวสีฟ้านี่มันเดินเร็วนะเนี่ย เดินค่อนข้างเร็วนะ ลงตรงนี้ ลงกระจุกกระจุกกัน มันลงได้กี่ตัวผมก็ไม่รู้นะ อ๋อไม่มีตังค์ ลงไม่ได้ไม่มีตังค์ รอ มีตังค์มาละ เรียบร้อย เฮ้ย ตรงนี้มันมีตัวสีเทา สีเทามาแล้ว เดี๋ยวดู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  สีเทา เฮ้ย น่ารักครับ แบบนี้น่ารัก ลองมาเล่นกันดูนะ แบบนี้น่ารัก อันนี้คือ ที่ดึงดาบ โอเค โอเค มันมีกี่คลื่น ผมไม่รู้นะว่ามีกี่คลื่น แต่ตอนนี้อยู่ เอ่อ คลื่นที่เจ็ดนะ เวฟที่เจ็ด กับบี้อ้วน เฮ้ย บอสเป็นกับบี้อ้วนหรอ กับบี้ตุ้ยนุ้ย กับบี้ตุ้ยนุ้ย เดินเร็วด้วยนะ อ้วนตุ้ยนุ้ยเดินเร็วด้วยนะ <laughs> น่ารักว่ะ เออเออดีดีดีแบบนี้ดี น่ารัก โอ้โห อัพเต็มเท่าไหร่วะ เฮ้ย อัพแล้วใส่แว่นว่ะ เฮ้ย พี่ชาย เธอทำเป็นเล่นเหรอเฮ้อดูพี่ชายก็ทำหน้า <laughs> โคตรจะน่ารักกันแบบเนี้ย damage เท่าไหร่ไม่รู้นะ รู้แค่น่ารักนะครับ <laughs> อัพอัพตัวนี้ด้วย อัพตัวนี้ด้วย อัพทุกตัวเนี่ยแหละ ถ้ามีตังค์อะนะ <laughs> ไม่มีตังค์ก็ฝืนๆเอา คืนต่อไปจะเริ่มในอีกไม่ช้าเริ่มแล้ว กับบี้อ้วนอีกแล้ว แต่ว่าไม่ใช่บอส คือมันมีกี่ wave สิบ ยี่สิบ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืม แต่ว่าเจ้าอ้วนเนี่ยยังไม่ใช่บอสนะ ผมรู้สึกผมจะเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วตรงเนี้ย แม่งเอ้ย อัพตัวก่อน อัพตัวก่อนจะชนะไหมก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ตัวนั้นตัวอะไรอะ เฮ้ย ตัว ผีเหรอ ผี อ๋อ นินจาครับผม เป็นกับบี้นินจา มีดาบด้วย ใส่ที่โพกหัวด้วย ที่คาดหัวนี่โพกหัว <laughs> เออ น่ารักว่ะ นี่ลงตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมันจะแพ้เอานะครับ ดูเจ้ากับบี้อ้วนแม่งเป็นถังแก๊สเลย ถังแก๊สยังเล็กไปอ่ะ <laughs> ตลกว่ะ แม่งน่ารักจัด เกมนี้ เฮ้ย ตัวนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นซอมบี้ มีกระดูกด้วย ไอตัวนี้เป็นผีหรือเปล่า เสกผีออกมาได้ ตัว ตัว ตัวผมดำอ่ะ เออ เสกผีออกมาเต็มเลย เฮ้ย หลากหลายดีหลากหลาย น่ารักด้วย เล่นไม่ค่อยยากนะเกมนี้ หรือมันอาจจะยาก เล่นยังไม่จบบอกเล่นไม่ยาก แต่ไม่ไม่ค่อยมีตังค์ว่ะ ตัวผมก็ยังน้อยเดี๋ยวจบตอนนี้ผมต้องออกไปสุ่มตัวก่อนนะเนี่ย เพราะว่ามันแบบ ยาจกอ่ะ ผมเป็นยาจก จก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  จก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  เหมือนเหมือนจะหลุดนะครับ ตอนนี้เหมือนจะหลุด แม่งเอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาดี จะหลุดเหรอ ไม่ได้นะเว้ย ไม่ได้นะเว้ย โอ้ย มันเยอะจัดเลย ไอ้พวกนี้เลือดมันเยอะจังวะ เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันเลือดเยอะมากอะ มันตีไม่เข้าเลยอะ จริงปะเนี่ย โอ้โห แพ้แล้วเนี่ย แม่งเอ้ย แพ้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  ดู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  โอ้โห แพ้แพ้แพ้ โอเคครับผม อันนี้ก็คือผมก็เล่นกับเพื่อนแล้วนะ คือผมไม่รู้ว่าอันนี้เวฟสุดท้ายหรือยังนะครับ แต่อันนี้ผมเปลี่ยนโหมดมานะ ผมมาเล่นใน เอ่อ โหมดที่มันง่ายกว่าระดับง่ายอะ เพราะว่าผมเล่นโหมดง่ายที่ผมเลือกไปตอนแรก ผมเล่นไปห้าตาแล้วครับ ผมแพ้ เออ เล่นเดี่ยวก็แพ้ เล่นคู่ก็แพ้ ห้าตาแล้วผมก็เลยแบบ เออ ลองมาเล่นระดับที่มันง่ายกว่าง่ายดีกว่าไหม มันดูแบบ หดหู่ <laughs> นะครับ ผมก็คิดว่าเออ มันน่าจะผ่านนี่ผมก็มากับเพื่อน นี่ โอ้โห ไปกลับไปล็อบบี้ คือผมอะไปนี่มาด้วยใช่ไหม ผมไปซื้อตัวละครมาด้วยนะ คือผมซื้อตัวละครแล้วผมก็เอาไปเล่นในโหมดง่าย ก็คือยังไม่ผ่านนะครับ ผมซื้อมาสองตัว ก็ยังไม่ผ่านนะครับ อืม ผมก็เลยว่า เออ ผมไปเล่นระดับแบบ ง่ายกว่าอันที่แบบง่ายดีกว่าอะไรอย่างงี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นคนเดียวดูนะครับ อืม คือผมลองหาคนอื่นคนโหดๆไปช่วยอ่ะ เขาไม่ช่วย เขาไม่เล่นด้วยนะครับ นี่ไปกับคนอื่นเลย <laughs> ก็นะครับ อันนี้ก็เวฟที่สิบห้าแล้วนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีทั้งหมดกี่เวฟนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็กองเต็มพื้นนะครับผม เวฟที่สิบหกแล้วนะครับ สำหรับด่านนี้ก็โอ้โห มีกับบี้ตัวเบลเลอร์นะครับ นี่เลือดเท่าไหร่ โอ้โห เลือดหนึ่งพันกูตายดีกว่า เลือดหนึ่งพัน เอาตังค์จากไหน พอเราเล่นกันหลายคนนะครับ เราจะได้ตังค์น้อยลงครับผม อืม ก็คือผมก็ไม่มีตังค์ ดูดิ ดูเลือดมันดิ เออ จะสู้ยังไง ดูตัวนี้ด้วย แม่งถือระเบิด เอามาวาง แล้วผมจะสู้อย่างไร ไอ้ระเบิดไม่เท่าไหร่ ไอ้รถถังเนี่ย เออ ไอ้รถถังเนี่ย ดู ดูจอมคน คนปืนของผม ดูเขาทำหน้าสุดเท่ ยังยิงไม่เข้า โอ้โห สี่พันห้า จะเอาตังค์จากไหนมาอัพ ให้โคตรน้อย เพราะว่าเล่นกันสามคนไง ตังค์ต้องแบ่งกันใช้ครับ เล่นกันสามคน แต่ว่าตัวของเพื่อนแพนเค้กก็เต็มพื้นเลย เยอะจัด บอกครับว่าเยอะจัด นี่เด็กก็ตายแล้ว ที่ผมกลัวคือตัวนินจา เนี่ย เนี่ย ตัวนินจากับตัวที่มันแบบเป็นซอมบี้อ่ะ เออ แม่งตายยาก ตัวนินจามันไม่ค่อยโดนโจมตีดูดิ มัน มันไม่ค่อยโดนโจมตีไง เออ แล้วมันก็ตายยาก ทีเนี้ย แล้วผมจะแพ้ไหม ดูสิ ดู ดูสิ โอ้โหย แม่งเอ้ย ไม่ตีเลยว่ะ คือต้องเป็นตัวที่อัพถึงใส่แว่นแล้วนะครับ มันถึงจะตี ดูดิ โอ้โห โอ้โห อันนี้ผมก็มาโหมดง่ายนะครับ อันนี้โหมดง่ายมากับเพื่อนคู่ใจครับ ที่เพิ่งมาเมื่อกี้ อันนี้เป็นโหมดง่ายนะครับ แต่ว่าเป็นแผนที่ระดับง่ายเหมือนกันนะ คูณหนึ่งนะครับ อืม แผนที่ระดับง่ายเหมือนกันครับ ดูตัวนี้สิ ดูได้ไหม ดูได้นะครับ อืม ก็น่าจะไหวละมั้ง ละมั้งนะ ผมก็แพ้มาหลายร้อยตา <laughs> ตาเมื่อกี้ผมก็แพ้ แม่งยากชิบหายเลย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเกมง่ายๆนะ ดูแบบ คือผมเนี่ยถ่ายเกมนี้มาประมาณชั่วโมงนึงได้แล้วมั้ง อืม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายครึ่งนะครับ อืม ผมรอมันนานมากนะ รอนานอาจจะบั่นทอนหัวใจ
What? What the
อันนี้ก็เวฟที่สิบเจ็ดแล้วนะผม มีเจ้าตัวรถถังอีกแล้วนะครับ เออ อันนี้ผมเล่นกันสองคนนะ ผมรู้สึกว่ามันก็ได้อยู่นะ พอได้ พอได้อยู่ <laughs> คือพอได้ พอได้อยู่นะ อืม จริงๆต้องเป็นตัวที่มีแว่นนะ เราต้องอัพให้ถึงแว่น แล้วมันจะขึ้นตรงเนี้ยคำว่าซ่อน เออ ก็คือมันจะมองเห็นตัวที่ซ่อนอยู่นะ ก็คือตัวพวกนินจา อืม แบบ เนี่ย ตอนนี้ไม่ค่อยมีตัวนินจาหลุดออกมาแล้ว เพราะว่ามันยิงได้นะ อืม มันยิงได้ มันตีได้ เพราะว่าตอนแรกมันตีไม่ได้ มันมองไม่เห็นนะ ต้องใส่แว่นนะ อืม แว่นวิเศษนะ <laughs> แม่งเอ้ย ยากชิบหายเกม อะไรวะเนี่ย เนี่ยนินจาเนี่ย พอดูเพื่อนเขาลงดิ ลงอย่างเยอะ ตัวอะไรไม่รู้นะ ผมไม่มี อืม ผมไม่มี แต่แบบรถถังแม่งอย่างเยอะ เลือดก็เยอะ นี่ผมต้อง ต้องอัพตัวปืนนะ เพราะว่ามันยิงแรงดี อืม damage มันแรงดี เอามายิงตัวปืน เอ้ย เอามายิงตัวรถถัง เออ เฮ้ย ทำไมนินจามัน เอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ แม่งเอ้ย ตอนนี้ตัง ตังอย่างเยอะ ผมไม่รู้นี่มีกี่เวฟนี่ คืนนี้ยี่สิบสองอะ ต่อตังสามพันว่าจะอัพตัวนี้นะ อัพดิ เออ damage ค่อนข้างน้อยนะตัวนี้ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เล่น <laughs> นี่เดี๋ยวผมลงตัวนี้ด้วย ผมได้ตัวแช่แข็งมา อืม เดี๋ยวจะแช่แข็งเป็นตัวระดับแข็งแกร่งนะครับ จะได้แบบ เออ มีเวลงเวลา มีเวลาสักสองสามนาทีไหม เฮ้ย มันเต็มเลยว่ะ เลือดมันอย่างเยอะตัวนินจาพวกเนี้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การแล้ว ต้องรีบอัพให้มีคนมองเห็นตัวนินจาเยอะๆนะ เพราะพอมันมองไม่เห็นมันไม่โดนตี เออ พอมันไม่เห็นมันไม่โดนตี แม่งเอ้ย นี่ต้องต้องโดนมองเห็นเยอะๆนะผมคิดว่าพรางตัวได้หรอ ใช่พรางได้ นี่นะบอสออกมาแล้วบอสอยู่ไหน บอสน่าจะเป็นตัวที่ใส่ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ใส่ไอ้โม่งเหล็กนะครับ เป็นยามกับบี้ครับ มันโจมตีตัวผมด้วยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเลือดหกพัน ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมผมถามแค่นี้ น่าจะมียี่สิบห้าเวฟนะครับ เลือดหกพันไหวจริงเปล่า จริงเปล่าจริงเปล่าไหวจริงเปล่า เลือดหกพันเลยนะเพื่อน เพื่อนไม่เดินจริงหรอ กูเดินเองก็ได้ถ้าเพื่อนไม่เดิน อัพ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  ยิงดิวะ เลือดเหลือแค่สองนี่ยิงดิวะ เออ นี่นี่นี่โจมตีไปก่อนโจมตีไปก่อน เอาขายไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ขายไม่ออกไง ดูดิเลือดอย่างเยอะ เหลือสี่พันนะ คือผมต้องต้องรีบต้องรีบละ ต้องทำเวลาสักหน่อยนะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องทำเวลาสักหน่อย อัพเลย อัพเลย นี่นี่เพื่อนต้องมาช่วยผมได้แล้วนะตอนเนี้ย แต่ว่าเขาไม่มาเขาอยู่ไหน ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ดูดิมาช่วยกันได้แล้ว เลือดมันเหลือสองพันเนี่ย โอ้ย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  ยิงไม่ถึงแล้ว ผมยิงไม่ถึงแล้ว โอเคยังพอแช่แข็งได้อยู่นะ เฮ้ยไหวไหมเนี่ย เอ็งเป็นคนกดเลือกโหมดนี้มานะเว้ยแต่เอ็งจะไม่ช่วยข้าจริงหรอ เอ็งเป็นคนกดเลือกโหมดมานะเว้ย ช่วยกันก่อนดิวะ เฮ้ย Help Help me Help เฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ยต้องไหวแล้วเปล่า เฮ้ยหนุ่มต้องไหวแล้วเปล่า ไหวดิไหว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  ในที่สุด โอ้โห ลุ้นแบบเส้นทางสุดท้ายอะครับไปล็อบบี้ โอเคครับผมสำหรับ map นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คือผมต้องขอจบไปตรงเท่านี้นะ เพราะมันยาก <laughs> มันยากมากๆ คือตอนนี้ผมถ่ายเกมนี้มาเป็นเวลาประมาณชั่วโมงแล้วนะครับ เออมันนานแล้วนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกทำ อี พี ต่อ part ต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ อยากให้เล่นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับ map Gubby Tower Defense ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับผม บ๊ายบายครับจุ๊กกุ้ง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 